สวัสดีครับ ผมBT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Handy man หนังที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาด เมื่อเธอไม่สามารถทำให้สามีพึงพอใจได้ จึงหันมากินตับช่างประปาในตำนาน แล้วเรื่องราวจะสนุกและลงเอยเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดติดตาม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ
บริการหา Netflix Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียงแค่ 79 บาท มาคนเดียวก็สมัครได้ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ภาพคมชัดระดับ 4K ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน ใช้งานได้ยาวๆ มีทีมงานดูแลดุจญาติมิตร เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็รับส่วนลดจุกๆ สนใจสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นได้เลยนะครับ
หนังเปิดมาที่ตัวเอกของเรื่องเธอมีชื่อว่าพอลล่า พอลล่าทำงานบ้านและอาหาร เตรียมให้กับว่าที่สามีที่นานๆทีจะกลับมาครั้งหนึ่ง เขามีชื่อว่าโลแกน และพอลล่าก็ดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดีมาโดยตลอด แต่ทว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่สามารถให้ได้ นั่นก็คือพอลล่าไม่มีอารมณ์ โลแกนรู้สึกหงุดหงิด และมันก็เป็นแบบนี้มานานมากกว่า1 ปี แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นโลแกนก็ยังทำตัวดีกับพอลล่า เขาหวังว่าสักวันหนึ่งพอลล่าจะทำให้เขาพึงพอใจได้ หลังจากนั้นโลแกนก็มาชื่นชมพอลล่าต่อหน้าเพื่อนๆ แต่ทว่าเพื่อนๆก็แซวประมาณว่าโลแกนใช้เวลามากกับพอลล่าจึงไม่มีเวลาไปดูแลหญิงสาวอีกคน ซึ่งคำพูดนี้พอลล่าก็ไม่ได้เก็บเอาไปใส่ใจ พอลล่ามีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคน เธอมีชื่อว่าไมล่า และทุกเรื่องพอลล่าก็มักจะนำมาปรึกษา ไมล่าได้เตือนให้ระวัง เรื่องที่พอลล่าไม่สามารถสร้างความสุขให้กับโลแกนได้ เขาอาจจะไปมีคนอื่น พอลล่าไม่ได้คิดแบบนั้น เธออ้างว่าได้ดูแลเอาใจใส่โลแกนเป็นอย่างดี เธอมองว่าเรื่องบนเตียงนั้นไม่สำคัญ ไมล่าจึงรีบสวนไปประมาณว่าโลแกนอาจกำลังจะมองหาหญิงสาวคนอื่นอยู่ พอลล่าควรจะรีบปรับปรุงตัว เพื่อสร้างความสุขให้กับโลแกน ตกดึกหลังจากทำงานเสร็จ พอลล่าก็นึกถึงคำพูดของไมล่า จึงหวังจะเซอร์ไพรส์โลแกน แต่ทว่าเพื่อนหนุ่มนั้นดันรับสาย และก็โกหกว่าโลแกนนั้นไม่อยู่ สบจังหวะที่เพื่อนอีกคนเรียกชื่อโลแกนพอดี พอลล่าจึงรีบตามมาหาเพื่ออยากจะรู้ความจริง แต่ทว่าโลแกนนั้นพยายามจะชวนกลับ แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน หญิงสาวที่ทำให้เขามีความสุขก็ได้โผล่ออกมา ก่อนที่พอลล่าจะมาจุดนี้ดีนะครับ พอลล่ารู้สึกเสียใจมากที่ถูกทำแบบนี้ โลแกนจึงอธิบายว่าก็เป็นเพราะพอลล่าเองที่ไม่สามารถตอบสนองเขาได้ โลแกนได้นำเรื่องเงินมาอ้าง เขาทุ่มเงินทั้งหมดที่มีเพื่อซ่อมแซมบ้านของพอลล่า เขายอมรับตรงๆว่าอยากมีความสัมพันธ์แบบเปิด เขาคิดว่ามันอาจจะช่วยชีวิตคู่ได้ แต่พอลล่านั้นไม่ยอม เธอขอโอกาสอีกครั้ง ในครั้งถัดไป เธอจะตอบสนองเขาได้อย่างแน่นอน เธอจะให้สิ่งที่ต้องการ ผมอธิบายให้ละเอียดไม่ได้เดี๋ยวพี่อยู่จะไม่ปลื้ม ซึ่งโลแกนก็ยอมรับเงื่อนไข ตัดกลับมาที่ไมล่าที่กำลังมีความสุขกับน้องฝึกงาน เมื่อได้รับรู้เรื่องราวจากพอลล่า จึงแนะนำให้ไปฝึกวิชากับชายคนอื่น ซึ่งพอลล่าก็กลัวว่าจะผิด จึงไม่กล้าจะทำแบบนั้น ไมล่าจึงย้ำว่าถ้าตอบสนองโลแกนไม่ได้จะต้องเสียเขาไปจริงๆ หลังจากกลับมาที่บ้านจู่ๆท่อน้ำทิ้งก็มีปัญหา จึงได้โทรให้ช่างประปามาซ่อม ไม่นานนักเขาก็แก้ไขปัญหาได้สำเร็จพอลล่าจึงขึ้นไปนำเงินมาจ่ายค่าแรงซึ่งช่วงที่เธอไม่อยู่นั่นเองช่างประปาก็ดันไปเห็นหนังสืออย่างว่าซึ่งก็เต็มไปหมดจึงทำให้เขาคิดดีไม่ได้พอลล่าจึงได้บอกความจริงเธอคือผู้ช่วยศาสตราจารย์และกำลังวิจัยเรื่องนี้อยู่แต่ดูเหมือนว่าช่างประปาจะไม่เชื่อจึงให้เบอร์โทรช่างคนหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นช่างประปาเช่นเดียวกันและยังดูแลระบบอุดตันได้เป็นพิเศษพอลล่าคิดอยู่สักพักก่อนจะส่งข้อความไปถามไมล่าไมล่าจึงบอกว่าไม่ผิดที่จะลองฝึกวิชาและขอให้โชคดีหลังจากนั้นพอลล่าจึงตัดสินใจส่งข้อความไปนัดช่างคนดังกล่าวตกดึกช่างประปาก็ได้มาตามนัดเขามีชื่อว่าจีโมซึ่งเขาก็จะทำการฝึกในทันทีแต่ทว่าพอลล่านั้นก็ดันตื่นเต้นเพราะเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกทั้งสองจึงได้คุยกันก่อนจีโมแนะนำตัวพร้อมกับเล่าประวัติเขาอาศัยอยู่กับพ่อทูนหัวพ่อทูนหัวสอนการเป็นช่างไม่ว่าจะเป็นซ่อมประปาหรือซ่อมเครื่องจักรจีโมมีความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนพ่อทูนหัวพอพูดจบพอลล่าจึงได้ถามถึงครอบครัวจีโมก็บอกว่าไม่มีและได้ถามกลับไปคืนพอลล่าตอบเธอเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์และกำลังเขียนหนังสืออยู่จีโมที่สงสัยจึงเริ่มถามเหตุผลที่จ้างเขามาพอลล่าบอกความจริงว่าเธอไม่สามารถทำให้โลแกนพอใจได้หลังจากนั้นจีโมก็เริ่มสอนวิชาให้จุดนี้ดีและยาวนานคืนถัดมาพอลล่าก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ไมล่าฟังเธอดูมีความสุขและอยากจะลองอีกครั้งพอลล่าได้โทรไปหาจีโมด้วยตัวเองเธอได้นัดมาที่บ้านครั้งนี้หวังจะทำอาหารให้ทานจีโมจึงได้พามีความสุขผ่านทางโทรศัพท์พอทั้งสองได้พบก็ใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเป็นสามีภรรยาซึ่งช่วงเวลานั้นก็ผ่านไปไวถึง3 เดือนและอีกไม่นานนักโลแกนจะกลับมาหลังจากผ่านจุดนั้นมาได้จีโมจึงสารภาพว่าเขาจินตนาการว่าเราทั้งสองคนนั้นได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถึงจะพูดอย่างนั้นเขาก็เข้าใจว่าพอลล่าจะต้องแต่งงานกับโลแกนพอลล่าที่เห็นใจจึงให้เงินค่าจ้างมากขึ้นเป็นพิเศษแต่จีโมนั้นก็ไม่อยากจะรับพอลล่าจึงบอกว่าเงินก้อนนี้จะทำให้จีโมนั้นเข้าใกล้ความฝันได้ไวขึ้นตกดึกพอลล่าก็หวังจะเดินทางไปหาจีโมตามนัดแต่ทว่าโลแกนนั้นดันกลับมาพอดีพอลล่ารู้สึกแปลกใจที่กลับมาโดยไม่บอกล่วงหน้าโลแกนหวังจะมีความสุขในทันทีเพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายเดือนพอลล่าจึงขอดูแลด้วยตัวเองจุดนี้ดีจากนั้นโลแกนก็ได้แวะมานั่งทานอาหารพอลล่าถามว่าเธอโอเคแล้วหรือยังโลแกนจ้องมองอยู่สักพักพร้อมกับมีท่าทีที่พึงพอใจพอลล่าสารภาพตรงๆเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อโลแกนจากนั้นพอลล่าก็แวะมาดูโทรศัพท์ซึ่งจีโมก็โทรเข้ามาตลอดพอลล่าไม่รับสายเพราะว่าโลแกนกลับมาแล้วและกลัวเขาจะรู้ความจริงแต่เธอก็ยังมีความเป็นห่วงจีโมส่วนโลแกนที่แวะมารับเงินจากเพื่อนจึงได้รู้ว่าได้ค่าตอบแทนน้อยเพื่อนจึงชวนไปแก้เซ็งซุกี้หม้อรวมโลแกนปฏิเสธเพราะว่าพอลล่าทำให้เขานั้นพึงพอใจแต่ก็อดไม่ได้ที่จะแวะไปดูเพื่อนจุดนี้ดีทางด้านจีโมที่รอรับสายจากพอลล่าครั้งนี้เธอได้โทรมาบอกว่าขอหยุดความสัมพันธ์โดยอ้างว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อโลแกนถึงจะพูดอย่างนั้นพอลล่าก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่ดีจากนั้นก็แวะมาหาไมล่าเพื่อปรึกษาเธอบอกว่าหมดปัญหาเรื่องโลแกนแต่ตอนนี้รู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างนั่นก็อาจจะเป็นเพราะจีโม หลังจากนั้นทั้งสองก็แวะไปดูบ้านที่กำลัง renovate ซึ่งพวกเขาต้องการพักอาศัยในวันนี้ หัวหน้าช่างคนงานจึงบอกว่าจำเป็นจะต้องมีช่างเพิ่มอีกหนึ่งคน งานถึงจะเสร็จเร็วขึ้นพอลล่านึกขึ้นได้ในทันที และให้เบอร์ติดต่อไปที่จีโม โลแกนรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไถ่ถามจากนั้นหัวหน้าก็ได้ส่งข้อความไปหาจีโม เพื่อนัดเขามาสัมภาษณ์งานกับโลแกน ซึ่งคุณสมบัติของเขาพร้อมทุกอย่าง โลแกนจึงตกลงรับทำงาน เขาบอกกับจีโมว่าสามารถใช้เครื่องมือได้ทุกอย่าง ยกเว้นเมียของเขา แต่ทว่าพอทุกคนได้เผลอจีโมได้ดึงมาคุยเป็นการส่วนตัวพอลล่ากลัวคนอื่นจะเห็นจึงบอกว่าต้องการให้จีโมมีงานทำก็เท่านั้น จีโมจึงถามว่าคิดถึงเขาหรือเปล่า พร้อมกับจูบพอลล่าถึงกับหวดไปในทันที แต่ทว่าทั้งสองก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้ ถึงแม้จะมีคนเดินอยู่แถวๆนั้นจุดนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับวันรุ่งขึ้นพอลล่าก็ได้ชวนไมล่ามาเยี่ยมชมบ้านที่กำลัง renovate และไมล่าก็ยังได้พบเจอจีโมเป็นครั้งแรก พอลล่าจึงได้เปรียบเทียบและบอกว่าโลแกนให้ทุกอย่างกับเธอตามที่ต้องการ แต่จีโมนั้นก็น่ารักดี เขาเอาใจใส่และรับฟัง ไมล่าจึงพูดขึ้นประมาณว่า เดี๋ยวก็ถึงวันหนึ่งที่จะต้องเลือกใครสักคน ขณะนั้นเองพอลล่าก็ได้รับข่าวดี ในส่วนงานเขียนของเธอ ตอนนี้ผ่านไป3บทแล้ว แต่ก็ไม่กล้าแสดงความดีใจมากนัก เพราะกลัวโลแกนจะไม่เห็นด้วย ตกดึกขณะที่พอลล่ากำลังเขียนงาน จู่ๆโทรศัพท์ของโลแกนก็ได้ดังขึ้น เขาไม่ได้มารับ พอลล่าจึงเป็นคนรับสาย แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดประมาณว่าเงินที่ส่งมานั้นไม่พอ เธอต้องการมากกว่านี้ และถ้าไม่ได้ตามคำขอ เธอจะบุกมาตามหาโลแกนจนเจอ ด้วยความสงสัยพอลล่าจึงนำโทรศัพท์ไปให้กับโลแกน พร้อมกับมีคำถามเรื่องเงิน โลแกนบ่ายเบี่ยง บอกว่าไม่มีอะไร เมื่อพอลล่าได้เค้นถามเขาก็โมโห และมองว่าพอลล่านั้นเริ่มเย่อหยิ่งตั้งแต่จะได้กลายเป็นนักเขียน พอลล่าปฏิเสธ เธอไม่ได้คิดแบบนั้น ด้วยความโมโหโลแกนก็ได้ลงไม้ลงมือ จีโมทนไม่ได้ จึงได้หวดเข้าไปในทันที ทั้งสองช่วยกันแบกโลแกนมาส่งที่เตียง จีโมบอกว่าถ้าเขาเป็นแฟนพอลล่าเขาจะไม่ทำร้ายเธอ และจะไม่ทำให้เธอร้องไห้ พอพูดจบทั้งสองก็ทนไม่ได้ มีความสุขอยู่ข้างๆโลแกน วันรุ่งขึ้นโลแกนก็ได้สติและเขาก็ขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจจะสื่อแบบนั้น โลแกนบอกว่าเจ็บที่ใบหน้า พอลล่าจึงโกหกว่าหน้าของเขานั้นกระแทกที่พื้น ซึ่งโลแกนก็เชื่อ เขาจะพาไปซื้อสิ่งที่พอลล่าต้องการเพื่อแทนคำขอโทษ หลังจากนั้นโลแกนก็ได้ชวนจีโมทานอาหาร จีโมไม่สามารถปฏิเสธได้ จึงร่วมโต๊ะ โลแกนได้ถามว่าเมื่อคืนนี้ได้แอบเข้าห้องเขาหรือเปล่า จีโมยอมรับเขาอ้างว่าช่วยพอลล่าแบกโลแกนเข้ามาที่เตียง เขาไม่ได้โกหกแต่ก็บอกไม่หมด พอพูดจบจีโมก็รีบขอตัวโลแกนจึงได้ถามกับพอลล่าว่าพบเจอกับจีโมได้ยังไง พอลล่าตอบเขาเป็นช่างประปาที่ถูกแนะนำมาอีกที ซึ่งโลแกนก็รู้สึกสงสัยมากขึ้น จึงได้ถามว่าเคยโบ๊ะบ๊ะกันแล้วหรือยัง พอลล่าตอบปฏิเสธ ด้วยความกังวลของพอลล่าจึงแวะไปพูดคุยกับไมล่า ไมล่าแนะนำให้รีบเลือกใครสักคน ใครคนใดคนหนึ่งที่ทำให้พอลล่ามีความสุขพอลล่าเริ่มพิจารณาอยู่นาน และได้นึกถึงจีโม เขาเป็นคนทำให้เธอมีความสุข แต่อีกใจหนึ่งก็เป็นคู่หมั้นที่คบกันมาถึง 5 ปี พอกลับมาถึงบ้านโลแกนก็ได้บอกว่าหลังจากที่แต่งงานกัน เขาอยากจะมีบุตร พอเขาพูดแบบนี้จึงทำให้พอลล่านั้นตัดสินใจได้เด็ดขาด พอลล่าจึงหวังจะไปทิ้งทวนกับจีโม โดยคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย หลังจากที่ทุกคนผ่านจุดนี้มาได้ พอลล่าก็ได้ขอจบเรื่องราวทั้งหมด จีโมขออยู่แบบนี้ก็ได้ ซึ่งจีโมก็ไม่สามารถยื้อพอลล่าได้อีกต่อไป โดยที่จีโมนั้นเสียใจมากๆ เขาได้เดินทางกลับมาที่ทำงาน พ่อทูนหัวจึงเตือนว่าอย่าไปเผลอใจให้กับใครอีก จีโมยอมรับตรงๆว่าเขานั้นเผลอรักพอลล่าจริงๆ จากนั้นพอลล่าก็ได้พูดถึงเรื่องชุดแต่งงาน แต่ตอนนี้โลแกนนั้นก็ไม่ได้สนใจ เขาถูกผู้หญิงคนเดิม บังคับให้โอนเงินไปให้ เขาจึงถามพอลล่าว่าทำไมถึงต้องรีบแต่งงาน เลื่อนไปก่อนได้หรือเปล่า โดยโลแกนได้นำเหตุผลมาอ้างว่า เขาอยากจะจัดงานให้ใหญ่โต เพื่อจะทำให้ทุกคนอิจฉาโปรดรอไปก่อน พอลล่าเข้าใจที่เขาพูด จึงยอมเลื่อนไปก่อน จากนั้นพอลล่าก็ได้มาปรึกษากับไมล่าอีกครั้ง ไมล่าก็สงสัยว่าจู่ๆทำไมถึงเลื่อนงานแต่งงาน พอลล่าจึงแก้ต่างให้และมั่นใจว่าเธอเลือกถูกคนแล้ว พอได้กลับมาถึงบ้านก็บังเอิญเห็นโลแกนที่กำลังซ่อมท่อประปาอยู่ เขามีท่าทีแปลกๆ จึงบอกให้พอลล่านั้นขึ้นไปรออยู่บนห้อง แต่ทว่าตกดึกในคืนนั้น พอลล่าก็ได้ตื่น เพราะด้วยเสียงของโทรศัพท์ของโลแกน เธอสงสัยกับข้อความ และยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ เมื่อท่อประปานั้นมีปัญหาอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอก็ได้พบปัญหา และได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในท่อ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้อุดตัน ซึ่งนั่นก็คือเอกสาร พอได้เห็นรายละเอียด พอลล่าถึงกับร้องไห้ออกมาสบจังหวะที่โลแกนนั้นตื่นขึ้นมาพอดี พอลล่าที่ได้รู้ความจริงว่าโลแกนนั้นแต่งงานแล้วถึง 3 ปี จึงได้มีปากเสียง และที่สำคัญโลแกนได้นำบ้านของเธอนั้นไปเข้าจำนำทั้งสองเถียงกันไปมา โลแกนก็โทษว่าเป็นเพราะจีโม เขาสังเกตและรู้มานานแล้ว พอลล่าจึงขู่ไปว่าจะฟ้อง โลแกนไม่มีทางเลือกจึงหวังจะจัดการ แต่ทว่าพลาดท่าถูกพอลล่านั้นเล่นงานซะแทน ภาพตัดกลับมาที่โรงพยาบาล ไมล่าที่รู้เรื่องราวทั้งหมด จึงอาสาจะว่าความให้ เธอเข้าใจว่าป้องกันตัว พอตำรวจได้มา ไมล่าก็ออกรับหน้าแทน เพราะตอนนี้พอลล่าเสียใจมากๆ สบจังหวะที่ภรรยาของโลแกนได้มาโรงพยาบาลพอดี พอลล่าจึงรีบเข้าไปขอโทษ เธอให้เหตุผลว่าถ้ารู้มาก่อนว่าโลแกนนั้นมีลูกมีเมียแล้ว เธอจะไม่ยุ่งเป็นเด็ดขาด ซึ่งภรรยาก็ไม่โกรธและเข้าใจว่าพอลล่าเป็นเหยื่อของโลแกน หลังจากนั้นไม่นานนักจีโมก็ได้โผล่มา เขายังคงเป็นห่วงพอลล่าเหมือนเดิม ตอนนี้สถานะทั้งสองคนก็โสด แต่พอลล่าก็ได้ขอเวลาสักพัก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราคงจะคบกันได้ จีโมยังคงเป็นชายหนุ่มที่แสนดี และไม่ได้บังคับพอลล่าแต่อย่างใด หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเวลาก็ผ่านไปถึง 1 ปี หนังสือของพอลล่าก็ได้วางจำหน่าย และไมล่ากับแฟนหนุ่มก็มาแสดงความยินดี ขณะที่เธอกำลังเซ็นลายเซ็นให้กับลูกค้าอยู่นั้นชายหนุ่มคนรักก็ได้โผล่มา จีโมได้บอกว่าเขาทำความฝันตัวเองได้สำเร็จ โดยมีธุรกิจเป็นของตัวเอง พอพอลล่าได้เห็นว่ามันเหมาะสม ถูกที่ถูกเวลาสำหรับการได้รัก ทั้งสองจึงตัดสินใจคบหากัน แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ